สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราจะมารีวิวโดมิโน่ค่ะ
โดมิโน่ทอร์นาโด
ไม่ธรรมดานะคะเป็นทอร์นาโดค่ะ
ทอร์นาโดยังไงอ่ะ
ไม่รู้ค่ะแคมูล
งงเนาะ
ปาซื้อมาเองแต่ปาไม่รู้ค่ะ
ดูจากรูปแล้วก็งงๆเนี่ยเขาบอกว่าจะมี ส่วนประกอบหลายอย่าง
เนี่ยค่ะทอร์นาโดค่ะ
อ่านี่คืออะไรคะ
ทอร์นาโดก็คือ
อ๋อนี่ตัวโดมอ๋อทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยค่ะลูกอ่ะน้องพิมพ์แกะมาก่อนเดี๋ยวคุณแม่ศึกษา
อ๋อ โอเคค่ะ
หนูเคยเรียงโดมิโน่ไหมคะ
โดมิโน่
เนี่ยไอตัวแบบนี้รู้จักไหมโดมิโน่
เคยแบบว่าที่เฮียโรเอามาให้ค่ะเป็น
อืม
อ๋อนั้นเป็นรถใช่ไหม
ที่เฮียโรเคยอันนั้นเป็นรถวาง
อันนี้ต้องเรียงมือค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ต้องเรียงเองกับมือนะคะนี่นะคะเคมู
คือไม่มีข้อมูลใดๆอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ
นี่ไงมันก็มีสะพานมาให้แล้วก็มีตัวหมุนมาให้แคมูล
มีสะพานไหนสะพานอ่ะอ่ะสะพาน
นี่ป๊าทำให้ดูลูก
อย่างงี้
ในตัวหมุนอยู่นะครับตัวหมุน
อ๋อนั่นไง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 นั่น
อืม
หมุนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อจะต้องตั้งอย่างนี้ใช่ไหมให้ให้โดมิโนมันมาชนอันนี้แล้วเอกขาอีกข้างก็ไปชนอีกอันแล้วก็ล้มไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แต่ไม่เกี่ยวกับสะพานนะแคมูลแยกกันก็ได้
เออสะพานก็แค่ให้มันมีสีสันตื่นเต้นเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ขั้นแรกเราต้องเริ่มเริ่มเริ่มเรียงก่อนค่ะอ่ะถอยมาก่อนค่ะช่วยกันเรียงนะคะ โหมันจะยากไปไหมเนี่ย
เรียงเป็นรูป P R A M ไหมคะ
เออได้เอาเลยค่ะ
อ่ะเราต้องสามัคคีกันนิดไหมเพราะว่า เราห่างกัน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมันจะไปเจอกันไหมอ่ะไม่เป็นไรหรอกได้ละแม่ว่า
เนี่ยค่ะเวลามันล้มมันก็จะล้มแบบ
เราจริงๆทำล้มไปแล้วฮะ
อืมโดมิโนล้มหมดเลยไม่เหลือหรอ
แคมูลสอนในจิ๋วนี่มันต้องมีตัวเบรกค่ะ
น้องพิมพ์สมมติว่าน้องพิมพ์จะเรียงถี่ระดับนี้ใช่ไหม น้องพิมพ์ก็ก็ไอตัวที่จะอยู่ตรงเนี้ยก็เว้นไว้ก่อนแล้วก็ทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวตัวนี้ค่อยเอามาแซมที่หลัง
ทำไมอะคะ
ก็เวลามันล้มมันจะได้ไม่ได้ไปโดนไงสมมติอันนี้มันเผลอล้มใช่ป่ะมันจะได้ไม่โดนไงคะเข้าใจไหมลูก
เป็นตัวเบรกไม่ใช่เรียงห่างขนาดนั้นค่ะเด็กจิ๋วเข้าใจผิดค่ะ
ไม่ใช่อย่างนี้มันจะไปโดนกันได้ไงลูกมันก็ไม่โดนสิคะ
อืม
เดี๋ยวค่อยเอาแสงใหม่
อ๋อไปแซมมาได้ได้ได้ เอาเอาตามสบายเขาดีกว่าป๊าคือเขาจะงง ดีไหมคะ
ค่ะ
ปึ๊บเดี๋ยวนะพออันนี้มันมาชนอันนี้ปึ๊บปุ๊บ ปึ๊บปุ๊บอันนี้มันหมุนใช่ไหม ปึ๊บมันก็ต้องมาโดนอันนี้อ่า
อะไรเด็กจิ๋วล้มอีกแล้วฮะ
เพราะว่า
จะเสร็จไหมคะวันนี้ จะเสร็จไหมคะอ่ะแล้วแม่จะเรียงไปหาลูกได้ยังไงงั้นทำยูเทิร์นแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวแม่จะโค้งแล้วนะคะ โค้งไปหาพิมพ์นะ
ทำทำได้ดีกว่าเด็กจิ๋วค่ะเด็กจิ๋ว
แม่ผู้ใหญ่แล้วไงก็จะแบบมีมือที่นิ่งกว่า พูดพูดไปเดี๋ยวแม่ทำล้มอีกเดี๋ยวเว้นหน่อย
ไม่เจ็บป้าจับอะไรนี่มันเรียงยากกว่าปกติค่ะเพราะตัวมันเบามากค่ะ
ใช่อ่ะน้องพิมพ์เลี้ยวมาหาแม่ชนกันก็พอแล้วค่ะ
ไม่ใช่ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะเด็กจิ๋วจะทำเป็นตัว B R I M ค่ะ
ผมจะได้ดองนะครับวันนี้ค่ะ <laughs> ยากไปค่ะ
ยังไม่ได้ขาตัวพีเลยค่ะ
แล้วเด็กจิ๋วจะผักนะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมกันค่ะตกลงเขาเอาแค่พีพอค่ะป๊า
เราจะพร้อมทำไมคะถ่ายเชียร์
และเดี๋ยว
ว้าวไปแล้วค่ะ
คนนะ อะไรแคมูล
ล้มหมดเลยอ่ะ อ่าพิมพ์เล่นพีไปก่อนค่ะ อ่าไม่สำเร็จ
ต่อไปตัวอานะคะสนุกมากค่ะพี่ก็สำเร็จไปแล้วนะคะเราเก็บก่อนค่ะ
ฮะ เมื่อกี้เล่นสำเมื่อกี้เล่นสำเร็จแล้วคะป๊าป๊า
แค่นี้เหรอ แคมูลมาป้าผักให้กันนะมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะเพราะว่าตรงนี้มันล้มอยู่นะ
สีแดงนี่
ผลักทางนี้ลูก โอ้แม่จะบอกว่ามันไม่ดี
ทำไมคะ
ตัวมันเบามากไม่มีน้ำหนักเลยพอผลักเสร็จมันก็กระเด้งมาอย่างเงี้ยมันต้องเรียงชีดมากๆเลยนะมันถึงจะล้มได้ดีแล้วพอมันล้มบางทีมันก็กระเด็นมาข้างๆมันไม่หนักๆเหมือนตัวโดมิโนปกติ
เออเนาะมันเบามาก
ตัวมันเบามากอ่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายลาก่อนนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะเรียงต่อใช่ไหมคะ